ค่ะ พี่กุ้งให้ดูนะคะ อันนี้คือสิวอุดตันหัวปิดหรือว่าสิวหัวขาว สิวประเภทนี้จะเป็นฟ่อนขาวๆอยู่ใต้ผิวนะคะ แล้วก็ตัวนี้พี่บอกได้คำเดียวว่าส่งกลิ่นเหม็นด้วยนะคะ สิวประเภทนี้จะเป็นเนื้อคอมิโดนนะคะ กัดกินก้อนเนื้อของผิวของเรา เวลามันกินนะคะ กินไปปุ๊บ ถ้าเราปล่อยให้มันกลายเป็นเม็ดอักเสบ เนื้อตรงที่มันกินนะคะ มันก็จะกลายเป็นหลุมโบลงไปเลยนะคะ ทำให้หน้าผิวหน้าของเราเหมือนผิวพระจันทร์นะคะ ไม่เรียบนะคะ ขรุขระ ทำให้ผิวไม่เรียบเนียน ทีนี้ถ้าเราจะมารักษาในเรื่องของรอยหลุม จะรักษาค่อนข้างยาก เพราะมันเป็นหลุมใหญ่ ไม่ใช่รูขุมขนกว้างนะคะ สิวประเภทนี้เราจะปล่อยไว้ไม่ได้เลยนะคะ ยิ่งปล่อยนาน ยิ่งกินเนื้อนะคะ เราจะต้องกดออก เวลากดจะกลายเป็นก้อนเนื้อขาวๆนะคะ ออกมาเป็นเส้นใหญ่ๆนะคะ สิวประเภทนี้กดเองไม่ค่อยได้ เพราะกดเองจะระบมนะคะ แล้วก็ทิ้งรอยดำด้วย ต้องกดโดยผู้เชี่ยวชาญชำนาญงานเท่านั้นนะคะ ไม่งั้นน่าจะเป็นรอยดำนะคะ รักษายากอีกนะคะ